เอ้ยเดี๋ยวโอนเสร็จละ
ใช่
ได้โอเค ค่ะ
แม่
อ๋อค่ะใช่ ค่ะก็จริงๆแล้วเราคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะตั้งแต่ตอนแต่งงานแต่ว่าณตอนแต่งงานเนี่ยคือค่ะยังไม่ได้มีโอกาสได้จดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หาวันหาโอกาสพี่ตูนเขาอยากจะจดวันที่แบบมันเป็นวันที่เราจำง่ายอะไรเงี้ยก็วันตอนแรกจะจัดจะจดวันครบรอบแต่งงานที่ผ่านมา แต่ว่าเหมือนแบบ ตอนนั้นขึ้นมากรุงเทพพอดีเราเขาตั้งใจว่าถ้าจะจดเนี่ยก็จดที่ภูเก็ตเพราะตอนนี้คือก็กับพี่ตูนย้ายเป็นคนภูเก็ตเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนทะเบียนบ้านอะไรต่างๆทุกอย่างแบบเหมือนเป็นคนภูเก็ตอะไรเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้น มาจดช่วงวันเกิดก้อยละกันอะไรเงี้ยค่ะจะได้แบบจำได้
ถือว่าเป็นของขวัญ อีกชิ้นที่ดีเลยไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นของขวัญอะไรแต่ว่าเหมือนเขาก็คิดว่า มันเป็นวันเกิดเราพอดีแล้วมันก็เป็นเหมือนวันพิเศษแล้วก็ ต่อไปเราก็จะได้จำได้ว่าเนี่ยวันเกิดก้อยก็เป็นวันที่แบบพ่อกับแม่จดทะเบียนสมรสกันด้วยนะอะไรเงี้ยเวลาแบบบอกลูก
จริงๆในความคิดว่าเองที่มันแต่ละปีอะไรบ้างมีให้
เอาจริงๆบ้าก็ไม่เคยแบบคิดอะไรเลยอ่ะหมายถึงว่าตั้งแต่ช่วงที่แต่งงานหรือก่อนแต่งงานก็ไม่ได้แบบ mention เรื่องนี้กับพี่ตูนว่าเอ้ยเราจะต้องมีวันจดทะเบียนหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจะเป็นพี่ตูนเองมากกว่าที่เป็นคนเหมือนเขาคิดเรื่องนี้แล้วก็เขาก็อยากจะให้เกียรติก้อยอะเนาะเพราะว่ามันก็เป็นการจดทะเบียนที่ถูกต้องตามกฎหมายอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งตัวก้อยเองไม่ได้ซีเรียสตั้งแต่แรกตั้งแต่แบบ2 ปีก่อนที่เราแต่งงานกันแต่พอเหมือนเขา ยังอยากเขาอยากให้เกียรติเราอะไรเงี้ยเราก็เลยโอเคได้
อย่างนั้นเองนอกจากแล้วมีของขวัญอื่นด้วยใช่ไหม
ใช่ ก็ <laughs> แต่งงานแล้วบอกได้แล้วอะเนาะ
ไปเลย
ถ้าเป็นแต่ก่อนก็คงจะแบบว่าเขินอายก็เป็นแหวนวงหนึ่งค่ะเป็นแหวนแทนใจคือแบบเขาเห็นว่าเวลาเราเลี้ยงลูกแล้วเราใส่แหวนมั่นที่ตอนแต่งงาน มันจะแบบเหมือนมันไม่เรียบอะค่ะมันจะแบบเหมือนมี ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็เลยหาอีกวงหนึ่งมาให้สำหรับที่เราเหมือนใส่ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ เลี้ยงลูกได้ไม่แบบถนัดมืออะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
มีสลักอะไรที่เข้าแบบนี้
ไม่แน่ใจเดี๋ยวยัง พอดีวันที่เขาให้เนี่ยค่ะเขาเอามาให้ก่อนแล้วก็เขาก็ไปแล้วอันนั้นน่ะมันยังไม่ใช่ไซส์ก้อยเขาเลยไปสั่งทำคือตัวที่เป็นตัวของจริงอะยัง
อืม
คือว่าเขาต้องพูดอะไรบ้างแหละที่ให้ อ๋อเหรอ แรงมาก
เขาก็คือเขาก็ยื่นให้เลยเขาก็ยื่นอ๋อไม่ใช่เหตุการณ์มันคือ
เออ
วันเกิดก้อยใช่ไหมคะวันนั้นแล้วก็มันมีเค้กมันเป็นเค้กอยู่แล้วก็แบบเหมือนกับมันเป็นเค้กที่แบบเป็น smash cake ที่เหมือนเอาค้อนมาทุบอะเป็นเซอร์ไพรส์เค้กอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า สี่
ก้อยก็ทุบไปแล้วก็แบบ จะมีแบบว่าบ้านพร้อมโฉนดที่ดินอยู่หรือเปล่านะพูดแบบแซวแซวเล่นนะนึกออกปะแล้วก็คือพอเคาะไปปุ๊บอุ้ย
อ่า
เอ้ยมันมีกล่องอะไรอยู่ข้างในก็ปรากฏว่าก็เป็นของขวัญให้
อืม
ของพี่ก้อยมีให้ไหมคะ
อะไรนะคะ
ของพี่ก้อยมีให้พี่ตูนไหม
มันเป็นวันเกิดก้อยไง
หรือว่าจะให้ลูกคนที่สองดีคะ
อย่างนี้ถามหา
ค่ะ
เออ
ก็เนี่ยค่ะเดี๋ยว เราคนที่สองกันค่ะเป็นของขวัญให้พ่อ
เอออันนี้คือสัญญาแล้วบอกเขาเลยป่ะคะว่าเดี๋ยวให้ของขวัญชิ้นนี้
เนี่ย เออ
คือมันจริงๆมันก็เป็นของขวัญให้เราทั้งคู่แหละเพราะว่าเราก็พยายามกันทั้งคู่แบบเราก็อยากจะมีคนที่สองไวๆจะได้แบบเหมือน ทะเลเขาก็ ขวบ4 เดือนแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็จะได้แบบเหมือนใกล้ๆกันอะไรเงี้ย
มีแอบคิดชื่อหรืออะไรไว้บ้างไหมคะ
มีแล้ว
เออ
จริงๆมีชื่อแล้ว
เออ
ไปบอกก้อยกันต่อไป
มีชื่อมาพร้อมกับทะเลเลย
เออ
ใช่ค่ะคือพ่อคิด
อ่ะคนเดาแล้วนะ
ไว้แล้วว่าจะใช่ชื่ออะไร
อ๋อตั้งแต่ต้น
ใช่เป็นชื่อที่พี่ตูน
ก็คือตั้งใจจะมีแบบสองคน
ก็เบื้องต้นคิดว่าสองคนก่อนแต่ว่าเดี๋ยวดูว่าสองคนแล้วเป็นยังไงยังอยากจะมีเพิ่มอีกไหมหรือว่าโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากได้ผู้หญิงเนาะเพราะเรามีผู้ชายแล้วแต่สุดท้ายถ้าเกิดว่า จะมาเป็นผู้ชายเราก็ไม่เป็นไรก็อะไรก็ได้แต่ก็ถ้าถามใจก็เป็นผู้หญิงก็ดี
มีระยะเวลาไหมครับที่เราคิดว่า ประมาณนี้แหละเราก็น่าจะมีได้
ก็คิดว่าภายในปีนี้ค่ะ ที่แบบแม่จะต้องแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แม่กับพ่อจะต้องแบบว่าก็ลุ้นกันอะไรอย่างเงี้ย
มีคนก็เลยแซวไงว่าอยากให้เราแต่งชุดว่ายน้ำบ่อยๆเซ็กซี่
ใส่ชุดว่ายน้ำบ่อยๆเพื่อ
ต้องใส่
เซ็กซี่
ชุดเซ็กซี่บ่อยๆลูก
ก็ไม่รู้เหมือนกันลูกจะมาเลย
ไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับชุดค่ะ
อ่า
ไม่ใช่ว่าชุดเซ็กซี่เราลูกจะมาค่ะ
อ่า
ไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่คือไงตัดพ้อหรือว่ายังไงครับ
อืม
เออเออ
ค่ะก็เดี๋ยวไปมูเตลูก่อนละกัน
อ๋อเหรอ
เออ
แสดงว่าเราก็ดูจริงๆใช่ไหมคะดูฤกษ์ดูอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ไม่คือไม่ได้ดูฤกษ์มันจะต้อง ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วเนี่ยเขาจะรู้ว่าแบบโอเคมันจะต้องมีแอปดูวันไข่ตกมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือก้อย ก็คุยกับ พลอยแฟนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็มีลูกเพิ่งมีลูกสาวไปแล้วก็แบบมีต่อจากน้องพร้อมซึ่งเร็วมากแล้วก็แบบเฮ้ยการทำไงหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยกันก็แบบบอกก็เล่าให้ฟังมาว่าต้องยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มีโด๊ปมีอะไรเป็นพิเศษไหมคะอาหารนะ
ไม่มีค่ะเพียงแต่ว่าก็อาจจะต้องเหมือน บำรุงสุขภาพตัวเองแล้วก็ออกกำลังกายใช่
ธรรมชาติล้วนๆแต่ก็พูดถึงว่าถ้าของมูเตลูที่ไหนยังไงแม่
ธรรมชาติ ก็ภูเก็ตก็มีหลายที่เลย
เอ
ก็คือเราเชื่อในสิ่งไหนเราก็ไปตรงจุดนั้นแล้วเราก็ยกมือไหว้ขอเลย
เริ่ม
มี
กว่า
นะสักหนึ่งไหมคะเผื่อมีใครอยากจะไปตาม
แน่
เดี๋ยวให้มันสมหวังก่อนไหม
อ่า
เดี๋ยวเราเน้ไปแล้วแบบ
แล้วค่อยตามรอยเนาะ
ใช่
เวลาไปขอใช้อะไรแบบไปแลกเปลี่ยนกับเขาอะ
ใช้จิต
จิตเลย
ใช้จิตแล้วก็ใช้กุศลที่เราทำ
อ๋อ ทำไม่ได้คือไม่มีกุศลนะ
ไม่คือเราต้องมีกุศล เวลาเราจะไปขออะไรใครเราต้องให้ก่อนไม่ใช่ไปถึงเราจะแบบขอเลยเราอาจจะต้องเตรียมสิ่งของเตรียมอะไรที่แบบท่านโปรดปรานท่านชอบเอาไปให้เขาเอาไปทำ
อ่า
มันกลายมาเป็นเรื่องนี้ได้ไง
ก็คืออยากให้น้องมาในปีนี้เลยใช่ไหมคะแสดง
ความเชื่อสื่อมวลชน
ใช่
ว่าต้องดูดวงทั้งหมดของทั้งครอบครัวเลย
คือ ที่อยากให้มันภายในปีนี้เพราะว่า ก็อยากเป็นปีกุลแล้วพี่ตูนเป็นมะแม่ซึ่งเป็นแพะแล้วก็คือตาม ศาสตร์จีนนะคะเขาเชื่อว่าถ้าลูกเป็นกระต่ายเป็นกุลแล้วก็เป็นมะแม่ค่ะก็คือจะเป็น
เสริมกัน
พาหะกันเสริมกันใช่ก็ถ้ามาปีนี้ก็น่าจะดีแล้วก็ด้วยช่วงจังหวะเวลาที่เรา พร้อมแล้วด้วยน้องทะเลก็โตมาก็โตขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพร้อมแล้วแม่กับพ่อก็พร้อมที่จะแบบลุยต่ออีกคนหนึ่งแล้วด้วย
มาปีนี้คือของปีนี้หรือว่าคลอดปีนี้ครับ
ได้หมดเอาให้มาก่อน
ถ้าคลอดปีนี้คือต้องมีแล้วนะเดือนหน้าต้องมีแล้วนะ
เดี๋ยวถ้ามีนี่ก็ไม่สามารถใส่ไปได้
ไม่ได้นะรับไม่ได้นะ
ใช่
โอเค
ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ